ชิมชิมชิมมึงดู สวัสดีครับผมนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับผมมาพบมาพ้อกันแล้วครับบ้านสวนครับผมมื้อนี้มาหากินข้าวนอกบ้านนี่แหละครับผม
สวัสดีจ้า จ้า มากินข้าวแลง
เน้นๆแซ่บๆแล้วคุณแม่เนาะ
เออ โอ้ยมาเห็นบักม่วงน้ำลายแตก
ว้าวบักม่วงอย่างนี้เนาะบักม่วงสามฤดูครับผม
จ้า
ต้นนี้ดกอย่างขนาดครับผม
ดก ได้ไก่ย่างมายายน้องสิลาบไก่ใส่บักม่วงหน่อย
ลาบหรือก้อย
ลาบ
เอาละครับลาบไก่ใส่บักม่วงน้อยครับผมโอเคครับเอาจัดไปครับผมจัดไปโอ้ย
อ่า ลาบไก่ใส่บักม่วงหน่อยลาบแห้ง
นี่แหละครับผมหมกม่วงสามฤดูครับได้กินก้อนหมูครับผมอ้าวคุณแม่ ไปเอา สอยบักม่วงตัว เร็ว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 
อ้าวบัดนี้เรา เดี๋ยวหน่อยหนึ่งก็สิได้หน่อยหนึ่ง
เอาจักสองหน่วยกับพ่อไก่ตัวหนึ่งมันสีสมพอได้บักม่วงอันนี้ สมตาปิดหมดเลยนี่มันธรรมดาได้นี่ บักม่วงอัน สามฤดู
เอ อ
อันย่ำสุกกับหวานว่าสันย่ำดิบว่าสันโอ้ท่านผู้ชม
ยามดิบบ่มีผู้ใดทอติ
<laughs> เอาจักสองหน่วยกับพ่อคุณแม่เอาพ่อเอาไว้กินสุกโอ้
โอ้ย เฮ้ยโอ้ของแถมมะม่วงสุก <laughs> แหม
ล่นมาพร้อมมาเนี่ย เอา ได้เท่านั้นก็เอาเท่านั้นล่ะเอาจัดการคุณแม่
ฝานเปลือกมันออกกัน
โอ้
โอ้เป็นผสมดีแท้เนาะน้ำลายแตก
คันทุกหน่วยเดียวกับพ่อเลยคุณแม่
<laughs> จ้า
เอาเรียบร้อยคุณแม่
เรียบร้อยแล้วจ้า
เอาเฮ็ดเป็นฝอยๆคุณแม่
ฝอยๆแล้วก็สิย่ำอีกจะสับอีกให้มันละเอียดจังหน่อยมันค่อยเข้าเนื้อกับไก่
อ๋อ เวลาเขาก็สิลาบคือลาบไก่สิตัวเนาะที่เขาใส่บักม่วงเนาะ
จ้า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  ใส่บักม่วงแทนบักนาวจ้า
แต่ว่าไก่เขานี่เป็นไก่ย่างมาเรียบร้อยแล้วคุณแม่เนาะ
จ้า
หลังจากบักม่วงเขานี่เรียบร้อยแล้วครับผม
จ้า เนื้อไก่
เอากะ
เดี๋ยวเราก็สับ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 พร้อมๆเลยจ้ะ
อ๋อ คือบ่เฮ็ดเป็นตอนหรอกคุณแม่หรือสิสับเอาแบบนี้
มันจะก็ดีเข้าน้ำเข้าเนื้อจ้ะ
อ๋อ
นุ่มๆ
เฮ็ดคือก้อยกระป๋อมตัวนี่
จ้ะ
โอ้ เอาเด้อคุณแม่เอ้ย
โอ้
หิวข้าวหิวน้ำเด้อเดี๋ยวมืดค่ำมากนี่ยาก
ย ไก่ตัวหนึ่งมันบ่เป็นหน่อยๆเนาะ
จัดไปจัดไปเร็วๆเร็วๆ
เรียบร้อย หอมแดงมันค่อยหอม
อ่า
จ้ะแล้วก็ใส่ผักเครื่องลาบใส่ไข่กับลาบเนื้อลาบนี่แหละจ้ะเครื่องลาบทุกอย่างจ้ะ
หอมแดงนี่ขาดไปเลยแม่นบ่
จ้ะ ซอยบางๆหน่อยๆจ้ะ
หอมเนี่ยเฮาหั่นมันเรียบร้อยแม่นบ่
จ้ะหอม
สามเกลือ
ใบมะกรูดผักชีจ้าเตรียมเรียบร้อยแล้วจ้ะ
มื้อนี้เป็นแบบบ้านๆเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
บรรยากาศบ้านๆเนาะ
นายฮ้อยจ่มให้ยายนงไว้ยายนงจ้าเดี๋ยวสิเร่งมือก่อนจ้ะ
บ่ว่ากันบ่ว่ากันเอาตามกันเยิ่มมาตามกันเยิ่ม เอา
ยายกินน้ำออกเผ็ด ปานกลาง
เห็นอย่างเดียวเลยขึ้นฮอดก้อยกระป๋อมเนาะ
จ้ะโอ้ยนี่ละ
ก้อยแง่บ้านเฮาโอ
คันอ้ยากกินก้อยกระป๋อมยายนงก็เอาตะไคร้นี่ละมา
ยแซ่บๆ
<laughs> ฟัก
แม่นบ่ ตัวว่าเป็นก้อยกระป๋อม
จ้ะ
โอ้ยนี่
แล้วก็ใส่หอมแดงไปเลยจ้ะ หอมแดงบักม่วงที่เราสับไว้น่ะจ้ะใส่พอประมาณใบสะกอน
บักม่วงนี่บ่ต้องใส่หลายนะครับผมมันเดี๋ยวมันสิเปรี้ยวโพดเนาะ
จ้ะ ผงนัว
โอ้ยผงนัวสีหลายๆจังได๋มันค่อยนัว
บ่
มันค่อยแซ่บ
<laughs> อ่ะ ตามใจ ตามใจน้ำปลาร้าขาดบ่ได้ ปลาร้าโหน่งแล้วนี่ค่ะ
โอ้โห นี่ครับผม
โอ้
นี่แหละความกลมกล่อม
เดี๋ยวญาติแห่กันมาอีก
อีสานแท้มันต้องแบบนี้ อุ้ย บอกว่าข้าวเหนียวหยุ่มแล้วเนาะ
ยายนงขันเอาเนาะ คนเอาคนกับเขากันเดี๋ยวละวะ ไก่มันนัวแล้วล่ะเพราะว่าตอนห่อย่างเขาก็มักเขาเครื่องเรียบร้อยแล้วจักนัวจักแซ่บอยู่ในไก่แล้ว เอาอีกจักหน่อยก่อนเนาะ
เอาอีกจักหน่อยคุณแม่
เผ็ดอีกจักหน่อยก่อน
มันต้องเผ็ดๆจักหน่อยเด้ รสชาติได้จัดจ้าน มันไก่มันหน่อยเพิ่นบ่คุณแม่ เนาะ ขาไก่อยู่นี่เพิ่มซะบ่
<laughs> ไก่หลายพอเลยโอ้ยเต็มกะละมังกินให้หมดเถอะ
ไก่ตีใส่พร้อมคือบ่คัก
กล้องเขาน้อยอย่าขายแม่เถอะ
แล้วครับผม
กินไปสักกัน
เฮ็ดแบบง่ายๆครับผมว่า
จ้ะ
อัน เขาเอิ้นหยังกับคุณแม่
ลาบไก่ใส่บักม่วงหน่อย
โอ้ลาบไก่ใส่หม้อคล้ายๆก้อยกระป๋อมครับผม
ลาบไก่ย่าง จ้า
ลาบไก่ย่างครับผม
พี่น้องเอ้ย มันคือแซ่บแต่เนาะบัดนี้เนาะ
สุดยอดครับบรรยากาศบ้านเฮาครับผม
น้ำปลาร้าหน่วยแล้ว
เอาเครื่องเคียงใส่เลยเนาะ
จ้ะ โถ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 
เป็นกับข้าวก็ได้ครับผมกับแกล้มก็ดีครับสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านง่ายๆครับผมซื้อไก่ย่างตลาดมาก็ได้ครับผม
เอาสเต็กมาเลยกับบ่ยอมเด้อนี่จ้ะ
ครับ ผงม่วงน้อยจักหน่วยหนึงหาลักเอาผงม่วงน้อยกันบ่มีก็ได้
ไปหาหมองกินเฮาบัดนี้
<laughs> ครับผม
พี่น้องหลายๆคน
จัดมาจัดมาคุณแม่เอา
จ้ะ
ชิม ครับนี่มันจะเป็นตาแซ่บเนาะ
แซ่บปะ ไปหาหมอเฮา แซ่บเต็ม ส้มดอมาฝากพร้อมเด้อมื้อนี้
มีส้มดอพร้อม จัดไปจัดไป
สวัสดีจ้า
ครับ
แล้วแล้วบัดนี้
เรียบร้อยเรียบร้อยเลย
ลาบไก่ใส่บักม่วงหน่อยพี่น้องเอ้ยจะมันสุดยอดซะ
หรือก้อยไก่
มื้อนี้ก็ ยายน้อง
ม่วงน้อยก็ว่าไป
คั้นส้มดอมาให้ยาย
แซ่บๆครับผม โอ้
มื้อนี้กินส้มดอเด้อยาย <laughs> เออลูกกับหลานมากินมาแซ่บๆนำกันมา
ยับไปจักหน่อย เอากันยังนะ
จ้ะ
สวัสดีครับผม
<laughs> เอากินยายกิน โอ้ ผักกระเดาก็มีเด้อค่ะ คันมาบ้านสวนผักกระเดาบ่ขาด ทั้งลวก ทั้งบ่ลวก อันนี้ลวก
มีหลายอย่าง
อันนี้บ่ลวก <laughs> นายฮ้อยลาวกินบ่ลวก
กินบ่ลวกจักเทื่อดอกผักกระเดา
จ้ะ มา
ลวก โอ้ย แซ่บ
เห็นลาบไก่ลาบ
ไปไปไป เข้ามา
มา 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 เข้ามา
มา มา
จะมันเข้ากันดีค่ะ
ส้มดอ
ส้มดอ
ดอ
คั้นแล้วก็มา คั้นให้มันเป็นคามือ ผักกระเดากันนะ กินเลยยาย กินเลย นั่นล่ะ ยายมักส้มดอก็กินส้มดอนั่นล่ะ <laughs> กระเดามัน ทำยังไงล่ะลูก กินเลย <coughs> เอาไก่ย่างมาตัวหนึ่ง ว่าจะมากินตำบักหุ่งมาฮอด เห็นบักม่วง โอ้ คิดพ้อ <laughs> ลาบกะปอม ก้อยกะปอม
ก้อยกะปอม
<laughs> กินกับไข่กันเลยเนาะ <laughs> มันย่างคือกันนะ
สิเฮ็ดลาบก็ได้ สิเอิ้นลาบก็ได้ สิมา
ก้อย ก้อยก็ได้นะ
ผมแซ่บ ทำไงมัน เอา
เอาเลย
เอาที่ท่านสบายใจ
ลูกโดดก็มีลูก นายฮ้อยมักกระเดาอันบ่ลวก
ลวกให้ลวกให้มันขมไป
เอาลวกกับนี้ ยายน้องกินได้หมด แซ่บบ่ยาย <coughs>
คันบ่เผ็ดกะ ลูกโดดน้ำมันหลด แต่ว่ามันก็พอดีกิน
โอ้ แซ่บ
สมัยนี้เพิ่นบ่ให้กินกระป๋อมเฮาก็กินไก่นี่ล่ะ <laughs> มันออกคล้ายๆกัน อ้าว
ถ้าไผบ่ นั่นบ่ได้ย่างไก่เองซื้อไก่ตลาดนี่ไก่เนาะ
แม่น
โอ้เข้ากันคัก ยายคือสิสบายใจดอก เป็นแขวบ่มีกินได้อยู่ดอกงาน
<laughs> ยังไงอยู่ เจ๊น้องฝากตัวเหนือไก่เลย ไก่มันตัวใหญ่อยู่ กินข้าวสองผ้า ผ้าหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งผ้าหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง พอดีกินแล้ว
ส้มดองไข่หอมนี่ เนาะ
คันมีใบกระเทียมยังแซ่บ มื้อนี้มีใบหอม
แต่ว่า เพิ่นบ่ให้ เก็บไว้โดนแน่ล่ะส้มดองเพราะว่าคันหอมเปื่อยมันก็สิ
มากินข้าว
เสีย อ้าว ส้มเอาเนี่ยแม่เอา อยากกินผักกระเดา
อ่ะ คุยพูดละคำสองคำ
มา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  แซ่บอีหลี
ลาบไก่
โอ้ยแต่แซ่บเลยเนาะ
มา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 เข้ามานี่เข้ามานี่
ครับว่าเป็นยังครับ
เดี๋ยวสิเสียใจเด้ไม่ได้กินลาบไก่ใส่ม่วงหน่อย จะพักกุ้ยมันเนี่ย
สุดยอด
แซ่บบ่ยาย แซ่บ ก็ถอยห่างแท้
คุณแม่ยังไม่อีก
ยับก็ไม่อีก
ยังไม่อีก
ประกาศขาวจะข้ามกันนะ แซ่บแล้วเนาะ
ครับ
ไปมือเต้นในเขามา คือพ่อ ยายละหมักสมดอสมตอน
สมตอนข้าวไก่นะ เกี่ยวง่ายนะ อันนี้มันผงมันก็ออก มันผงแล้วมันเหี่ย
คุยเอาเลย
ตัดจนละเอียดแล้ว หากินกับตรงไห้ตรงหน้าครับผมเสียงไก่อ่ะที่หลายอย่างนะครับเพราะว่า อยู่บ้านสวนนี่เลี้ยงไก่เนาะ
มีทั้งไก่ มีทั้งห่าน ผักกระเดาพอดีกินได้ ญาติยายกิน
ผักกระเดาดิบนี่นะ
ไป
หลังตู้เย็น ละละ
นี่ผักกระเดา
ลูกหลานหลาย กินมาพร้อมกัน ผู้นั้นมาหยุมค่ำผู้นี้มาหยุมค่ำ
ผักกระเดา โอ้เจอพริกหน่อยเผ็ด
กินสู่ก็ยายสองคน แซ่บไปท่าน ผู้เลิกงานก็เลิกพูดไปเห็นงานก็ไป
มากิน
น้ำเปล่าแล้วก็เมา น้ำเปล่าหมูน่ากินที่มือ
โอ้แซ่บ นำสองคนกับยาย คุณนังไปขึ้นปากกระเดาอีกอยู่
เนี่ยล่ะ เอาว่างไว้ลูกเอาว่างไว้ละ
กิน
เอาไป ต้องรอก่อนแล้ว
ล้างมือดีเด้อ
โอ้ จับหลายยาย หูดผักกระเดา แก้วว่ามีเตะเขาโกยอย่างเดียวยาย
เราก็อยาก
พวกนั้นแก่ไหมอากาศ
คนนุ่มแพ้ยาย
อ๋อ
ยายพินแซ่บ
อยากอาปากไอ้
กินข้าวแล้วก็จะไปเก็บผักกระเดา ไปฝากไว้ให้ ลูกค้ามื้ออื่น มื้อนี้เลิกแต่เว้นได้มา แล้วมาเฮ็ดกับข้าวสู่ยายกิน แต่เห็นยายกินข้าวก็ดีใจละเห็นแล้วแซ่บ
เพื่อนเขาหนีไปนะ เพื่อนเขาหนีไปละ ง่ายกันหนีไปนะง่ายกันชีวิตละ คำนี้คำสุดท้าย
อิ่มแล้วเปล่า
คำสุดท้ายอ่ะ
อิ่มแล้วแม่
ยายก็ว่าอิ่มแล้ว ก็ คือเก่าละจ้ะ กินข้าวนำกันแซ่บๆมื้อนี้
แซ่บตามแบบ
จ้ะ
รูปแบบของอีสานบ้านเฮาครับผมหากินแบบง่ายๆสไตล์อีสานบ้านเฮานี่แหละครับผม บ่มีหยังหลากหลายที่จะหรูหราเนาะ
มีความสุขความเจริญ
ซ้ำนี่ก็แซ่บ
ให้ลูกหลานมีความสุขความเจริญ
ครับขอบคุณคร
จ้า ขอบัคุณค่ะ
บ เอาละครับฝากจังไดก็ฝากช่องนายฮ้อยนะครับผม
จ้า
นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาเนาะ
นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาจ้า
อายุดีมีแฮงกันทุกคนนะครับเด้
จ้า
อปราศจากโรคภัยครับขอให้ร่ำรวยครับผม
มื้อนี้ยายน้องกับนายฮ้อยกับยายพินกะขอตัวกันได้จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
มากินข้าวปลากับเป็นหมู่ให้ยายได้เจริญอาหาร <laughs> ลูกหลานกะ <coughs> ดีใจ